เด็กชายคนหนึ่งกลับบ้านมาพร้อมกับรอยฟกช้ำ ดำเขียวที่ใบหน้า และสีหน้าแสดงอารมณ์ไม่ค่อยจะดีนัก เมื่อผู้เป็นพ่อเห็นเช่นนั้นก็พอจะเดาได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับลูกชายของเขา เพราะว่าพ่อนั้น รู้จักนิสัยลูกของตัวเองเป็นอย่างดี เด็กชายเป็นคนหงุดหงิดง่าย เมื่อไม่พอใจอะไร ก็มักที่จะโมโหเสมอ แถมเวลาโมโหขึ้นมา ก็มักที่จะพูดจาต่อว่า ทำร้ายจิตใจผู้อื่นอยู่เป็นประจำ ทางโรงเรียนก็เชิญผู้ปกครองไปพบอยู่หลายครั้ง แต่พฤติกรรมของเด็กชายก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้เป็นพ่อตัดสินใจที่จะไม่ทำโทษลูกชาย ไม่ต่อว่าเด็กชายเลยสักคำเดียว แต่พ่อได้ส่งตะปูให้กับลูกชายหนึ่งถุง พร้อมบอกให้เขาสัญญา ว่าต่อจากนี้ ทุกครั้งที่เขารู้สึกโมโห หรือว่าโกรธใครสักคน หรือว่าพูดจาทำร้ายจิตใจใครก็ตาม ต้องตอกตะปูหนึ่งตัว เข้าไปที่รั้วไม้ ที่หลังบ้าน โกรธหรือว่าพูดทำร้ายจิตใจใครหนึ่งครั้ง ก็ให้ตอกไปหนึ่งตัว ถ้าโกรธหรือว่าพูดทำร้ายจิตใจใครไปสิบครั้ง ก็ให้ตอกตะปูไปสิบตัว วันแรกผ่านไป เด็กชายได้ตอกตะปูไปที่รั้วหลังบ้าน ถึงสามสิบเจ็ดตัวกันเลยทีเดียว เขาเหนื่อยและเจ็บมือจากการตอกตะปูเป็นอย่างมาก และเมื่อเวลาผ่านไป จึงทำให้เด็กชาย ค่อยๆลดจำนวนการตอกตะปูให้น้อยลง น้อยลง และน้อยลงอย่างต่อเนื่อง เพราะเขารู้สึกว่า การรู้จักระงับอารมณ์ของตัวเองนั้น ง่ายกว่าการตอกตะปูตั้งเยอะ และแล้วหลังจากที่เขาสามารถควบคุมตัวเองได้ดีแล้ว ใจเย็นขึ้นมากแล้ว เขาจึงได้เดินไปหาพ่อ แล้วบอกกับพ่อของเขาว่า พ่อครับ วันนี้ผมสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้แล้วนะครับ ไม่หัวร้อน ไม่โกรธ ไม่มุทะลุ ไม่พูดจาทำร้ายจิตใจใครทั้งนั้น พ่อยิ้มแล้วพูดกับลูกชายว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ลูกต้องพิสูจน์ให้พ่อดูนะ โดยทุกครั้ง ถ้าลูกสามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ให้ถอนตะปูออกจากรั้วหลังบ้าน หนึ่งตัวทุกครั้ง ถ้าในหนึ่งวันระงับอารมณ์ได้สิบครั้ง ก็ให้ถอนสิบตัวเลย และแล้วหลายวันต่อมา วันแล้ววันเล่า เด็กน้อยก็ค่อยๆถอนตะปูออก ทีละตัว ทีละตัว จนในที่สุด ตะปูทั้งหมดก็ถูกถอนออก เด็กน้อยดีใจมาก รีบวิ่งไปบอกกับพ่อในทันที ผมทำได้แล้วนะครับ ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จ ตอนนี้รั้วหลังบ้าน ไม่เหลือตะปูอีกแล้ว พ่อได้ฟังก็ไม่ได้พูดอะไร แต่เขานั้นกลับจูงมือลูกชายของเขาไปดูที่รั้วหลังบ้าน แล้วบอกกับลูกว่า ลูกทำได้ดีมากเลย แต่ลูกลองมองรั้วหลังบ้านของเราดูให้ดีๆสิ ลูกเห็นหรือเปล่าว่า รั้วนั้นมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ไม่เหมือนกับที่มันเคยเป็น จำไว้นะลูก เมื่อใดก็ตามที่ลูกโกรธ โมโห พูดจาทำร้ายจิตใจคนอื่น หรือทำอะไรที่ไม่ดีลงไป โดยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง สิ่งนั้นก็จะเกิดเป็นรอยแผล เหมือนกับการที่เราเอาตะปู ตอกเข้าไปในใจของคนคนนั้น รวมทั้งในใจของตัวเราเองด้วย ต่อให้ลูกพูดขอโทษสักกี่ครั้ง บางครั้งก็ไม่อาจลบความเจ็บปวด ไม่อาจลบรอยแผลที่เกิดขึ้นกับเขาคนนั้นได้ มันก็เหมือนกับตะปูที่ลูกตอกไปที่รั้วนั่นแหละ แม้ลูกจะถอนมันออกจนหมดแล้ว มันก็ยังคงมีร่องรอย ให้คงอยู่ไปตลอดกาล ลูกชายได้ฟังเช่นนั้น ก็รู้สึกเสียใจในการกระทำของตนเองเป็นอย่างมาก พ่อจึงพูดว่า อย่าเป็นกังวลไปเลยลูก เราเพียงแค่ต้องยอมรับ ผลของการกระทำที่แล้วมาของเราให้ได้ก็เท่านั้น แล้วต่อไปก็อย่าทำร้ายใคร ด้วยความโกรธอีกเลย ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะลูก จงเป็นคนใจเย็นเข้าไว้ และพยายามมีสติอยู่เสมอ เพราะนั่นคือวิธีเดียวที่จะทำให้หัวใจของผู้คน ไม่เกิดรอยร้าว จากการตอกตะปู